สวัสดีครับ วันนี้ผมเติ้ล Drive World ครับ แล้ววันนี้เราอยู่ในงาน Motor Show ครั้งที่ 42 ประจำปี 2021 นะฮะ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมาดู 6 แบรนด์ยุโรปเด่นนะครับ ประจำงานว่าแต่ละแบรนด์เนี่ยแต่ละคันเนี่ยในความคิดของ sales assistant แต่ละคนเนี่ยมีความเห็นยังไงบ้างว่าคันไหนควรเป็นคันที่น่าจับจองในแบรนด์ไปชมกันเลยครับ และตอนนี้ครับอยู่ที่บูธของ mini ครับตอนนี้อยู่กับคุณแอลนะครับคุณแอลแนะนำตัวนิดหนึ่งครับ
แอลนะคะมาจาก mini มิลเลนเนียมออโต้ค่ะ
สำหรับบูธ mini ครั้งนี้นะครับคันไหนที่เข้ามาเนี่ยแนะนำเลยว่าน่าสนใจมากๆครับ
ค่ะไฮไลท์ของงานวันนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย mini Paddy Hopkirk ค่ะ
ความพิเศษของตัว Hopkirk กับรุ่นปกติทั้ง John Cooper Works หรือ Cooper S เนี่ยมันแตกต่างยังไงครับ
Limited ค่ะ คันนี้มีเพียง 37 คันเท่านั้นค่ะ แล้วพิเศษนอกจากนั้นก็คือเป็นเกียร์ manual ด้วย เรียกได้ว่ามีจิตวิญญาณนักแข่งเต็มๆเลยค่ะคันนี้
แต่ส่วนเครื่องยนต์เนี่ยเหมือนกับตัว John Cooper Works ไหมครับ
เป็นเครื่องยนต์ 2,000 ซีซี twin turbo ค่ะ 192 แรงม้า
โอ้192ม้า
ใช่ เรียกได้ว่าเล็กแต่แรง
แรงจริงครับแล้วส่วนราคานะครับกับงานนี้มีโปรโมชั่นอะไรพิเศษไหมครับ
ราคานะคะ ตอนนี้อยู่ที่ 2,910,000 ค่ะ แต่ว่าในงานมีส่วนลดแน่นอน อยากให้เข้ามาชมรถก่อน
สำหรับใครที่สนใจนะครับรถ Mini Cooper แล้วต้องการความพิเศษมากกว่า mini ทั่วไปแนะนำเป็นคันข้างหน้านี้นะครับ Paddy Hopkirk ครับกับ Limited Edition 37 คัน แล้วถ้าใครสนใจนะครับติดต่อที่คุณแอลได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ที่เบอร์ติดต่ออะไรยังไงสาขาไหนบ้างครับ
แอลอยู่ที่ mini เอกมัยนะคะมิลเลนเนียมออโต้เบอร์โทรศัพท์ 0659842658 หรือว่าเป็นเพจ IG อยู่ที่mini by L ค่ะ ติดต่อเข้ามาได้ งานนี้ส่วนลดสูงสุดแล้วก็ MSI สูงสุดถึง 10 ปีเลยค่ะ
เรียกได้ว่าจัดเต็มนะครับใครสนใจแนะนำคุณแอลเลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณแอลมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
และตอนนี้นะครับอยู่ที่บูธของ BMW ครับตอนนี้อยู่กับคุณบุ๊กนะครับแนะนำตัวนิดหนึ่งครับ
ครับผมสวัสดีนะครับผมบุ๊กนะครับธวัชชัยแซ่ลิมครับผมจากผู้แทนจำหน่าย BMW Millennium Auto สาขาพระราม 3 ครับ
ครับครับวันนี้นะครับคุณบุ๊คครับถ้าเข้ามาบูธ BM เนี่ยเราแนะนำเป็นตัวไหนให้ลูกค้าเข้ามาชมดีครับ
ก็แน่นอนครับผมเป็นคันที่เรากำลังนั่งกันอยู่ในตอนนี้เลยนะครับ ก็คือ BMW 520 DM Sport ครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวพิเศษครับผมเป็นตัวชุดแต่ง M Performance รอบคันด้วยครับ
คำว่า M Performance รอบคันเนี่ยความแตกต่างเนี่ยที่เห็นได้ชัดเลยเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ถ้าเป็นในรถนะครับผมหนึ่งเลยสังเกตที่พรมครับผมจะเป็นพรม M Performance นะครับแล้วก็ที่พวงมาลัยครับผมจะเป็นพวงมาลัยที่มีสลับ Alcantara นะครับผมแล้วก็มีลายคาร์บอนไฟเบอร์ด้วยนะครับ
เรียกได้ว่าทำให้ดูสปอร์ตดุดันขึ้นพอสมควรนะครับ
ครับผม
แล้วอย่างตัว lci เนี่ยเข้าใจว่ามีเปลี่ยนหลายอย่างใช่ไหมครับหลักๆที่น่าสนใจนี่มีอะไรบ้างครับ
หลักๆที่น่าสนใจสำหรับ lci ตัวนี้นะครับผมก็คือดีไซน์ของไฟหน้าและไฟท้ายนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นในรถนะครับผมจะสังเกตได้จากหน้าจอ iDrive ตรงกลางนี้นะครับจะเปลี่ยนจาก 10.25 นิ้วเป็น 12.3 นิ้วแล้วก็เป็นระบบปฏิบัติการแบบ ID7 ด้วยครับผมซึ่งตัวนี้ครับเราสามารถปรับเพิ่มหน้าจอได้สูงสุดถึง 4 หน้าจอครับผม
โอ้นี่ใหญ่กว่าเดิมเยอะพอสมควรเลยนะครับ
ใช่ครับแล้วก็ชัดมากด้วย
แล้วส่วนของราคาเนี่ยในตัวของตัวนี้เนี่ยครับราคาเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผม ก็แน่นอนครับราคาเป็นราคาเดิมนะครับผมแต่ว่าให้ออปชันมาเนี่ยเพิ่มจากเดิมค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับราคาครับจะอยู่ที่ 3,539,000 ครับผมจะเป็นราคา BSI Standard นะครับ
สำหรับในงานเนี่ยเข้าใจว่ามีโปรโมชั่นพิเศษใช่ไหมครับคุณบุ๊ค
ในงานจะมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าที่จัด BM Leasing อะครับผมก็จะอัปเกรด BSI ให้จาก 3 ปีเป็น 5 ปีนะครับผม
ถือได้ว่าจัดเต็มแน่นอนนะครับงานนี้สำหรับใครนะครับที่สนใจรถ
ใช่
BMW ไม่ว่าจะเป็น 5 lci หรือรุ่นอื่นเนี่ยก็แนะนำให้มาดูตัวจริงที่งานนะครับแล้วนอกจากนั้นถ้าสนใจซื้อจริงๆแนะนำซื้อกับคุณบุ๊กได้เลยนะครับก็เดี๋ยวรบกวนอีกทีครับเบอร์ติดต่อช่องทางอยู่ที่ไหนอะไรยังไงบ้างครับ
ครับผมก็จะเป็นเบอร์ติดต่อนะครับผมติดต่อได้ที่เบอร์ 091 ครับ 887 9353 ได้เลยครับ
ที่สาขามิเลเนียมใช่ไหมครับ
Millennium Auto สาขาพระราม 3 ครับผม
โอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณบุ๊กมากนะครับครับผม
ครับ
และตอนนี้ครับอยู่ที่บูธของ Mercedes-Benz ครับ แล้วตอนนี้อยู่กับคุณกายนะครับ แนะนำตัวนิดนึงครับสวัสดีครับ
ครับผมกาย วัฒน์กสวัสดิ์พัฒน์นะครับผู้จัดการฝ่ายผลิตภัณฑ์ครับบริษัท Mercedes-Benz ประเทศไทยครับ
ครับสำหรับบูธเนี้ยครับ Mercedes-Benz ถ้าเข้ามาที่บูธ Benz เนี่ยแนะนำเป็นตัวไหนดีครับ
ก็สำหรับบูธ Mercedes-Benz เราจริงๆเนี่ยเราเปิดตัว 2 รุ่นด้วยกันนะครับก็คือ E 200 Coupe AMG Dynamic และ E 200 Cabriolet AMG Dynamic ครับ
ส่วนของตัวที่เรานั่งอยู่นี้ก็คือ Cabriolet ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นรถยนต์แบบเปิดประทุนนะครับเป็น Soft Top Fabric นะครับเป็นระบบไฟฟ้าครับ
แล้วความเด่นของตัวนี้เนี่ยถ้านอกจากเรื่องหลังคาแล้วเนี่ยเครื่องยนต์หรือว่าลักษณะภายนอกเนี่ยมีอะไรที่แตกต่างกับตัวคูปปกติเยอะไหมครับ
ครับ แตกต่างกับคูปปกติไหมเนี่ยซึ่งจริงๆเนี่ยเขาจะมีการออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์ตามสไตล์ของ Cabriolet เขานะครับอย่างเช่นเส้นสายการตัด ขอบกระจกด้านนอกเนี่ยก็จะแตกต่างกันนะครับรวมถึงดีไซน์ภายนอกนะครับกันชนหน้าจะเป็นแบบ
ครับ
A-shape design นะครับแล้วคันนี้พิเศษเลยมีชุดตกแต่งพิเศษแบบ Night Package Plus นะครับก็คือล้อจะเป็น 20 นิ้ว แล้วก็ชุดแต่งแบบ Night Package รอบคันครับ
สำหรับตัวนี้เนี่ยราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
ราคาอยู่ที่ 5,140,000 บาทครับ
อ๋อแล้วสำหรับโปรโมชั่นในงานนี้เนี่ยมีไหมครับพี่กายครับ
โปรโมชั่นในงานนี้นะครับต้องบอกว่าเราจัดเตรียมมาให้ครบครันสำหรับรุ่นหลักนะครับอย่างเช่น C Class ของเราเนี่ย 0% 48 เดือนเลยนะครับส่วน S Class เราออกแคมเปญ5
อ๋อ
5 5 นะครับนั่นก็คือ 0% 5 ปีนะครับแล้วก็ MBSP แบบ Excellent 5 ปีนะครับซึ่งทั้ง Warranty แล้วก็ Service เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยฟรี 5 ปี แล้วก็ Insurance 5 ปีครับ
โอ้เรียกได้ว่าบูธเบนซ์คันนี้ก็จัดเต็มใช้ได้เลยนะครับ
ใช่ครับ
แล้วสำหรับคนที่สนใจนะครับก็ ตัว e-Class เนี่ยแน่นอนว่าเปิดใหม่ทางตัวแบบปกติตัวคูปและ
ใช่ครับ
Cabriolet ก็คือจัดเต็มมากเลยใช่ไหมครับ
จัดเต็มมากเลย
สำหรับวันนี้นะครับบูธ Mercedes-Benz จัดเต็มจริงๆครับถ้าใครสนใจแนะนำให้มาดูรถตัวจริงก่อนนะครับแล้วก็วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่กายมากนะครับ
ครับ ครับ
ครับผม และตอนนี้ครับผมอยู่ที่บูธของ Audi นะครับตอนนี้อยู่กับคุณนิ้งนะครับแนะนำตัวนิดหนึ่งครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ มิ้งค่ะ ที่ปรึกษาการขายของ Audi Thailand ค่ะ
ครับผมสำหรับบูธ Audi นะครับถ้าเข้ามาเนี่ยหนึ่งคันที่แนะนำเลยพลาดไม่ได้เป็นรุ่นไหนนี่ครับ
ต้องเป็นคันนี้แหละค่ะที่นั่งอยู่
ครับ
Audi TT Coupe 45 TFSI Quattro S Line ค่ะ
อ๋อ สำหรับตัวนี้เนี่ยมีอะไรที่แตกต่างหรือเปลี่ยนไปจากเจนที่แล้วไหมครับ
อย่างแรกเลยเนี่ยแรงม้าเพิ่มขึ้นจากเดิมเนี่ย230 แรงม้านะคะ
ครับ
จะเพิ่มเป็น 245 แรงม้า แล้วก็ล้อแม็กเดิมเนี่ยที่ขนาด 17 นิ้วมาตลอดกาล ตอนนี้เพิ่มให้แล้วค่ะ ที่ลูกค้าต้องการก็คือเป็นล้อแม็ก 18 นิ้วนะคะ
ครับผม
แล้วก็มี Cruise Control เพิ่มให้ เกียร์จาก 6 speed เป็น 7 speed ค่ะ แล้วก็ยังมี Apple CarPlay เพิ่มให้ด้วยค่ะ
เรียกว่าปรับออปชันครั้งนี้จัดเต็มใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วส่วนราคายังเป็นราคาเดิมไหมครับ หรือว่าเพิ่มขึ้นนิดหน่อย
ราคาเพิ่มนิดหน่อยค่ะ 100,000 บาท
ครับ อ๋อ100,000 บาท
ใช่ค่ะ แต่เราก็จะมีแคมเปญมา support ให้ตรงนี้ที่เป็นเกี่ยวกับดอกเบี้ย 0% 7 ปีค่ะ
ครับ
ค่ะ
เรียกได้ว่าเพิ่มขึ้น100,000นะครับ แต่เป็น100,000ที่ผมถือว่าคุ้มค่าแค่ล้อก็คุ้มแล้วนะฮะ
ค่ะ
สำหรับงานนี้ครับก็ถ้าเกิดสนใจรถ Audi นะครับ ถ้าจองกับคุณนิ้งเนี่ยมีโปรโมชั่นพิเศษอะไรไหมครับในงาน
มีโปรโมชั่นดอกเบี้ย 0% 7 ปีค่ะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าใครสนใจ Audi ไม่ว่าจะเป็นรุ่นนี้ครับ tt หรือรุ่นอื่นนะครับ ก็ติดต่อที่คุณนิ้งได้เลยนะครับ ไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหนเบอร์โทรยังไงบ้างครับ
ของเรานะคะของมิ้งนะคะเป็นaudi สาขาราชพฤกษ์ค่ะ สาขาเปิดใหม่
ครับ
ก็ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านค่ะ และพร้อมให้บริการเป็นอย่างยิ่งค่ะ
ครับ แล้วเบอร์ติดต่อเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะเบอร์ 0634195422 ค่ะ ติดต่อมิ้งโดยตรงได้เลยค่ะ
โอเคครับสำหรับครั้งนี้นะครับ tt คันนี้พลาดไม่ได้ครับ ถ้าใครสนใจมาดูตัวจริงก่อนได้นะครับ กับคุณนิ้งได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับส่วนวันนี้ต้องขอบคุณคุณนิ้งมากนะคร
ค่ะ สวัสัดีค่ะ
บ ค่ะ และตอนนี้ครับอยู่ที่บูธของ Porsche AAS ครับและตอนนี้อยู่กับพี่วนัทนะครับพี่วนัทแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อโบนัสนะคะ เป็นที่ปรึกษาฝ่ายขาย Porsche AAS สาขาพารากอนค่ะ
ครับสำหรับงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ครับถ้ามาที่บูธ Porsche เนี่ยแนะนำเป็นรุ่นไหนดีครับ
ต้องคันนี้เลยค่ะที่นั่งอยู่นะคะ Porsche Taycan ค่ะ รุ่นใหม่ล่าสุดโบนัสแนะนำเป็นตัวขับ 2 เป็นรุ่นเบสนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง 619 เท่านั้น และที่สำคัญในงานมีโปรด้วย
ซึ่งโปรโมชั่นดังกล่าวพอบอกได้ไหมครับว่าของ Taycan Base เนี่ยอะไรครับ
ซึ่งปกติอะค่ะ จะทราบอยู่แล้วว่า AAS เนี่ยเป็น One Price Policy แต่วันนี้ค่ะ ถ้าลูกค้าจองในงานได้รับล้อแม็กฟรีไปเลยค่ะสำหรับรถสต็อกเท่านั้นนะคะ
ก็คือมีมูลค่าเนี่ยเป็นหลักแสนเลยใช่ไหมครับ
แสนกว่าบาทใช่ค่ะ
ถือว่าคุ้มมากแต่ทั้งที่นี้เนี่ยก็คือใครมาก่อนได้ก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่ารถสต็อกมีจำนวนจำกัดนะคะ
โอเคครับสำหรับรถไฟฟ้าเนี่ยตอนนี้เทรนด์กำลังมาแรงแล้วก็ตอนนี้เนี่ยทาง Porsche เนี่ยก็คิดว่าน่าจะทำตลาดได้อย่างตอบโจทย์นะฮะ
ใช่ค่ะ
สำหรับใครที่สนใจนะครับ
<chuckles>
Porsche รุ่นนี้เนี่ยก็ติดต่อคุณโบนัสได้เลยนะครับก็ที่พารากอนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วเบอร์ติดต่อเบอร์โทรยังไงบ้างครับ
ค่ะ เบอร์โทรนะคะ 0859143555 ค่ะ
โอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่โบนัสมากนะครับ และตอนนี้ครับอยู่ที่บูธของ volvo นะครับนี่อยู่กับพี่ซิกนะครับพี่ซิกแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผม ครับ ครับ สวัสดีครับเติ้ลครับ
ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านครับ ผมซิกนะครับพงษ์พิชชินวงศ์นะครับ เป็นที่ปรึกษาการขายรถยนต์ volvo นะครับซิกเองจะอยู่ที่ volvo วิทยุ GT Auto นะครับ ตรงเพลินจิตวิทยุของเราเองนะครับเดี๋ยวขอแนะนำนิดนึง
ครับผม
เดี๋ยวเราจะมีโชว์รูมเปิดใหม่เป็น
อืม
volvo GT เหมือนกันครับ จะเปิดอยู่ที่พัทยานะครับสำหรับลูกค้าโซนภาคตะวันออกนะครับ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นชลบุรีระยอง จันทบุรีหรือตราดเนี่ย
อืม
เร็วๆนี้เดี๋ยวพบกันครับ
อ่าถือว่าครอบคลุมนะครับสำหรับโซนตะวันออกและสมมติถ้าเกิดมางานนี้ครับพี่ซิก
ฮะ
รถที่แนะนำเนี่ยว่าต้องมาดูมาจับจองเนี่ยแนะนำเป็นรุ่นไหนดีครับ
จริงๆ พี่ก็ขอแนะนำ xc60 แล้วกัน คันที่เรานั่งอยู่เลย
อ่าคันนี้เลย
เป็น xc60 Recharge T8 R Design นะครับ
อืม
ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวตกแต่ง Accessory เต็มรอบคันมาให้แล้ว ก็เดี๋ยวเราไปดู รายละเอียดรถทั้งภายในและก็ภายนอกของเรากันเลย
ครับผม
นะครับ
เรียกได้ว่าคันนี้ top line เลยใช่ไหมครับ
ครับ
งั้นเริ่มจากภายนอกดีกว่าครับพี่ซิกภายนอกนี่มีอะไรบ้างครับ
ภายนอกนะครับ อันดับแรกเราก็เป็นชุดแต่งที่เป็น รอบคันนะครับ เป็น diffuser ด้านหน้านะครับ เป็นลายสวยเลย เป็นกริบแบบ silver นะครับ แล้วก็ diffuser ด้านหลังพร้อมท่อคู่นะครับออกคู่เลยืสวยมาก
อ ม
เป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของrunning board ที่เป็นบันไดข้างนะครับของ xc60 นะครับ เดิมทีเนี่ยไม่ค่อยมีนะ เพิ่งจะมีเข้ามานี้ดีมาก แล้วก็
ครับ
จะเสริมในชุดโป่งซุ้มล้อนะครับทั้ง 4 ด้านนะครับ แล้วก็เป็นลายล้อแม็กใหม่ขนาด
อืม
22 นิ้วนะครับ สวยมากเลย
ถือว่าใหญ่เต็มซุ้มดูมีมิติสปอร์ตใช่ไหมฮะ
ครับผม
แล้วพอมาถึงข้างในนะครับข้างในมีอะไรที่รู้สึกว่าเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนไหมฮะ
ข้างในจุดเด่นหลักๆ ที่เห็นได้ชัดของ Volvo XC60 Recharge T8 R Design คันนี้ก็พี่ขอโฟกัสในส่วนของเครื่องเสียงแล้วกัน เครื่องเสียงเราได้เป็น premium sound ของBowers & Wilkins นะครับ เดิมที่เนี่ยรุ่นนี้เป็นของ Harman Kardon นะครับ แต่เราปรับให้เหมือน
อืม
Inscription เลยเหมือนตัว Luxury ของเราเลย
อ๋อ
แล้วก็เสริมขึ้นมาก็จะเป็นในส่วนของ Wireless Charger นะครับ ที่เรามีไม่แพ้กันไม่แพ้สำหรับตัวน้องของเราไม่ว่าจะเป็นของ xc40 นะครับ xc60 ก็มีแล้ว
อืม ครับ
นะครับ แล้วก็ตัวเบาะ เบาะจะเป็นตัว nubuck ผสมกับ Nappa นะครับ
อืม
Alcantara นะครับ รูปทรงจะเป็น bucket seat จะคล้ายๆสไตล์ห้องโดยสารของนักแข่งตัวเบาะของนักแข่ง
ครับ
ตัวนี้ safe มากครับ ที่สำคัญตัวเบาะ Volvo เนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถทุกรุ่นเนี่ยแพทย์ศัลยกรรมด้านกระดูกเป็นผู้ออกแบบทั้งหมดครับเพราะฉะนั้นเวลานั่งจะรู้สึกสบายมาก
อืม ก็คือจะไม่มีปัญหาเรื่องปวดลงปวดหลังเวลาขับทางไกลประมาณนี้นะครับ
ใช่ ใช่ถูกต้องครับผม
โอเคแล้วสำหรับราคาเนี่ยครับตัว xc60 เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับเปิดตัวราคาเท่าไหร่อะไรยังไงบ้าง
มาถึงไฮไลท์ราคากันบ้าง ได้เลยครับเติ้ลตัวนี้เนี่ย มันเป็นตัวสปอร์ตนะครับ
ครับ
เดิมทีราคาเขาอยู่ที่ 3,590,000 บาทนะครับ
อืม
แต่เขาปรับลดลงมานะครับ ก็จะเหลือ 3,490,000 บาท จริงๆก็จะเป็นราคาที่เท่ากันสำหรับรุ่น Luxury ที่เป็นตัว Inscription ด้วย
ครับ
เดิมทีตัวนู้นเนี่ยราคาอยู่ที่ 3,790,000 ก็แบบปรับลงมาเหลือ
อืม
3,490,000 นะครับ
ครับ
แล้วก็เราจะมีตัวเริ่มต้นด้วยเป็นตัว R Design Expression
อ่า
ราคาจะอยู่ที่ 2,990,000 บาท
ครับ
ครับเติ้ล
ถือว่าราคาดีไม่ว่าจะ
ราคาดีน่าโดน
รุ่นไหนเนี่ยก็เรียกว่าต้องมาดูตัวจริงก่อนใช่ไหมครับถึงจะตัดสินใจได้แต่ทุกตัวเนี่ยมีไฮไลท์ที่สำคัญและน่าใช้ทั้งหมด
ถูกต้องครับ ใช่ ใช่ ทุกสีมีพร้อมให้
อ่า
ลูกค้าได้สัมผัสและ
นี่คือไฮไลท์ของ Volvo นะครับ
หยิบเป็นเจ้าของได้หมดเลยนะ
รุ่นนี้ xc60 อยากได้ปุ๊บพรุ่งนี้ออกรถได้เลยถ้าพร้อม
ใช่ครับ
อ่า
โอเค
โอเคครับสำหรับใครที่สนใจครับพี่ซิกว่าจะอยากซื้อ Volvo เนี่ยติดต่อพี่ซิกได้ช่องทางไหนบ้างครับ
ได้เลยครับ ก็ติดต่อซิกโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 086 401 5160 นะครับ ขอย้ำอีกครั้งนะครับ เบอร์ซิกเอง 086 401 5160 นะครับ
โอเคครับที่ GT Auto ถนนวิทยุนะครับถ้าใครสนใจ
ครับ
Volvo แนะนำเลยครับพี่ซิกบริการดีประทับใจฮะขอบคุณพี่ซิกมากนะครับ
ได้ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ และก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับการมารีวิว 6 แบรนด์ยุโรปเด่นประจำงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 42 ครับ ก็ตามหัวข้อเลย 6 แบรนด์เด่นประจำเนี่ยงานนี้ที่น้องเซลล์แต่ละค่ายนะครับ คิดว่าเป็นรถเปิดใหม่ หรือว่าเป็นรถที่ราคาน่าจับจองแล้วก็น่าขายเนี่ยก็ตามนั้นเลยก็ชอบไม่ชอบยังไงก็ติดต่อกันได้ แล้วก็อยากจะดูว่าคันไหนถูกใจไม่ถูกใจก็แนะนำให้มาดูตัวจริงครับ แล้วก็ติดต่อตามน้องเซลล์ที่เราได้ present กันไปเลยสำหรับวันนี้ครับผมเติ้ล Drive World ต้องขอลาไปก่อน ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe และไลค์เพจใน Facebook เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ